อะไรชื่ออะไรเด็กชื่ออะไร ฮะ ไอ้
ทั้งคนนะครับเหนื่อยจะตายเลยถ่ายมือทำขาถ่ายได้ยังไง
เอาละดูไอ้หนุ่มฉะเชิงเทราครับโอ้ยสีกระบะสีแดงเมื่อวานนี้มีปัญหารถยนต์ครับวันนี้มาเล่นต่อได้และเจอกันดับสามครับจังหวัดน่านตามหลังครับสีเขียวเหลืองเขียวเหลืองตามหลังอยู่นะครับดูดูว่าระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะกฤษดาโชคชัยไพศาลครับเคยออกทีวีมาหลายครั้งนะคันสีแดงครับคันสีแดงแต่ว่าตัวเองเคยออกไม่ใช่รุ่นนี้นะครับไม่เคยอยู่รุ่นโอเพ่นมาอยู่นี่ต้องเล่นรุ่นโอเพ่นเพราะว่าที่นี่ไม่มีรุ่นปีกนกให้เล่นครับแล้วจะมาถึงตรงนี้เข้าก่อนเลยนี่ระดับแนวหน้าของประเทศ
ไอ้หนุ่มเมืองน่านยังไม่ลง
มาถึงแล้ว บางคลาจากเชิงเทราอ้ายเชิงเทรา
กฤษดาหมายเลขสิบเจ็ด หนึ่งจุดสิบห้าวิ่งครับ
นี่เป็นฝีมือระดับแนวหน้าของประเทศไทยครับครับ เลยมีนักกีฬามีเวลาว่างที่จะมาเล่นกับเพื่อนๆได้นะฮะอย่างที่เราเห็นครับได้เห็นฝีมือสุดยอดของ ประเทศแนวหน้าที่ ระดับแนวหน้าของประเทศเลยนะ ฝีมือของตั้มครับอยู่ที่ ประเทศ เขาเรียกว่าปีกนกนะครับเล่นปีกนกโอ้โหมีการดึง ดีก็เกินจังหวัดน่านครับได้เสียจังหวะครับ <laughs> แล้วลงไปจะบ่อยหรือเปล่าไม่ไม่ลงอาจจะขึ้นลำบากครับขึ้นลำบากนิดนึงขึ้นลำบากแล้วว่าแล้วว่าแล้วไม่ผิดขึ้นลำบากเกือบไปโอ้ เกือบไปฮะล้อได้ฟรี ทิ้งไปเยอะเหลือเกินกว่าจะหลุดขึ้นมาได้ครับเนี่ยนี่คือระดับฝีมือนะเจอตัวเองก็รู้ว่าเจอกับระดับที่ในหน้าของประเทศมันอ้าวแล้วเสียหลักอีกแล้วจังหวัดน่านคันที่ตามหลังนะครับโชคชัยจากนานี่อันดับสามนี่ศรีสัชนาลัยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน โอ้โหทิ้งโค้งไปที่เสียแล้วจังหวัดน่านปล่อยให้ <laughs> บางคลาครับเข้ามาเหมือนเดิมแล้วก็หยุดไปเลยฮะเมื่อกี้นี้เนี่ยมีปัญหาเราเห็นควันขึ้นก่อนหน้ามาถึงจะมีสักร้อยเมตรทางด้านจังหวัดน่านเครื่องยนต์เนี่ย มันมีปัญหาหรือเปล่า เราเห็นควันขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ลงไปมองข้างล่างเพลาเพลามีปัญหาแล้วถ้ามุดลงไปใต้ท้องนี่เพลาขาดหรือเปล่า
ได้
ก็มาจากสารพีเหมือนกัน ทั้งคู่นะมาจากอำเภอสารพี สีใหม่นะครับ แต่คนละทีม เอาเป็นว่าสีส้มยอดดอยนะครับสีม่วงเลสโกทีม แล้วก็ไปถึงจุดปักแล้วนะครับจะรอดไหม อ่ารอดครับนะระดับผ่านศึกต่างประเทศมาถ้าไม่รอดนี่แต่ต้องปิดร้าน ปิดร้านขายของในรถในร้านออกไปให้หมดถ้าหากว่าไม่สามารถผ่านไปได้ โอ้โหเสียจังหวะแล้วครับแล้วต้องถอยหลังออกมาทำให้เอ่อ ทำให้ ทางยอดดอยเนี่ยหนีไปไกลแล้วเกินโอ้โหดูแกทิ้งโค้งเลยนะครับแรงขนาดไหนแล้วต้องผังหลอยถอยหลังชนเชือกนะ เอ่อเชือกขาดหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้าเชือกไม่ขาดไม่เป็นไรนะครับจะไม่มีปัญหาแล้วก็กระแทกเข้าไปที่เนินนะอ้าวอเล็กซ์ซี่มาใกล้นะครับโอ้โหอาจจะผังหลอยถอยหลังเหมือนกันครับแม่เหมือน ตำราเดียวกันเลยว่ามาจากสารพีแล้วก็เบรกครับเบรกอยู่ไหมอ๋ออ๋ออยู่เว้ยอยู่เว้ย โอ้โหกระแทกไปทีนี่บอกแล้วว่าข้อมือต้องหักเลยนะครับ ทางเล็กโตซี อ้าวล้มลงไปโอ้โห โอ้ยวิ่งมาหลายทีไม่ล้มเลยไม่ล้มมาล้มเที่ยวนี้ เลสโกทีทางใครทางมาจากสารพีศึกสารพีนะครับศึกวงในสารพีสีส้มสารพีแต่มาจากยอดดอยเชียงใหม่ครับแต่เดี๋ยวอ้าวจะชนกันเอ้ยเจ็บไปโอ้ยดีมันเบรกทันเสียเสียหลักไปแล้ว ล้อมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าแบบนี้คุมไม่อยู่เนี่ยอาจจะมีปัญหา ขาไก่หักล้อล้อเลยไปอย่างนั้นหรือเปล่า เราถ้าลงไปมองนะถ้าลงหันไปมองนี่มีโอกาสนะครับ ยางก็ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออขึ้นได้ไม่เป็นไรแล้วมันลงไปทำไมวะน่ะ อ๋อไปดึงเชือกเพราะว่าไปเกี่ยวเชือกเรียบร้อยมือแต่ข้างหน้าข้างหลังข้างหลังดึงขาดไปเลยอ๋อ แล้วก็ส่งให้ เออเข้ามานะก็เข้ามา ก่อนนะครับ เข้ามาก่อน โดยศักดิ์ศรีแล้วเนี่ย ทางด้านยอดดอยเชียงใหม่ ดีกว่าอยู่นะครับเนื่องจากว่าคราวที่แล้วคุณจะได้อันดับสองนะ ส่วนคันที่ตามหลังนี่คราวที่แล้วได้ถึงอันดับหก นะแต่ว่าสนามแรกนี่เลสโกทีเขาได้อันดับสี่นะครับเคยติดอันดับได้สนามแรกที่ฝางคันที่ตามหลังมาเนี่ย แต่สีส้มนี่คราวที่แล้วที่สีสัตว์นี่เขาได้อันดับสอง มาดีเหลือเกิน เมื่อวันแรกเนี่ยตอนแรกๆทำท่าปุ๊บปับปุ๊บปับไม่ใช่ยังไหวโอ้โหเลสโกที่ตามสบายจะแหกโค้งอยู่เรื่อยเลยนี่ เวลาไปเล่นแข่งที่ทีนั่งเป็น co-driver ผู้ช่วยคนขับนะครับเป็นผู้ช่วยคนขับแล้วก็บางครั้งก็ขับด้วยนะพอคนขับขับไม่ไหวการแข่งที่ทีตัวเองก็เข้าไปขับแทนโอ้โหมีการผังหลอยถอยหลังแล้วก็แทกกลับขึ้นไปที่เป็นเทคนิคนะเพราะถ้าหากว่าเดินหน้าขึ้นไปเลยเนี่ยมันก็จะติดแรงไม่พอนะแล้วก็เข้ามาทางโค้งนี่ต้องระมัดระวังแหกโค้งแล้วก็ต้องรีบเบรกก่อนครับต้องเบรกก่อนนะไม่งั้นมันแตะเชือกเราเรียบร้อยเหมือนกัน มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วกดนาฬิกาให้ดีจำจำให้ได้เพราะไม่มีใครบอกครับว่าตรงไหนวะเอ็งจำได้ไหม
ครับ สีม่วง สามจุดสี่ห้า วินาที